อร่อยจริงๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผู้ชมครับ แล้วก็มากินมาม่ารส ต้มฌำกุ้งน้ำข้นนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เผ็ดหรือเปล่านะครับ เอามาเริ่มแกะนะครับ ทีนี้มาเริ่มแกะนะครับ เดี๋ยวไปทิ้งก่อน เดี๋ยวทิ้งก่อนเดี๋ยวไปทิ้งก่อน นี่ เปิดออกมาครับ เปิดได้ปะ โอเค ขั้นตอนที่หนึ่ง แกะผงนะครับ แล้วก็ตอนที่สอง ใส่พริกเผา ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เอาไปต้มนะครับ ทีนี้มันต้องต้มนะครับ ถ้าเสร็จแล้ว เพราะว่า ปิดไว้นะครับ3 นาทีครับ3นะครับ ปิดแค่3 นาทีนะครับ เสร็จแล้วสุกแล้วนะครับสุกแล้วนะครับ เพราะว่า ต้มไว้เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า น่ากินไหมนะครับ น่ากินไหมน่ากินไหมครับ น่ากินไหม น่ากินไหมครับ ถ้าอยากกินนั้นต้องซื้อไปที่เซเว่นนะครับ ถ้าไม่อยากกินน่ะ ก็กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว หากันนิดนึงเพราะว่า โอเคเสร็จแล้วนะครับ มากินเลยนะครับ เดี๋ยว ผมจำไม่ได้ครับ เพราะว่า ดื่มน้ำก่อนนะครับ นี่คือชาเขียวนะครับ อร่อยจริงๆด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบคลิปแล้วสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ขอตัวไปลาก่อนนะครับ